สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการคุณแม่ขี้เผือกนะคะ เย้ เรื่องอะไรที่แม่เผือกได้นะคะ แม่จะเผือกให้กับเพื่อนๆทุกคนฟังเลยค่ะ วันนี้นะคะ แม่มีเรื่องเมาส์มอยรีวิวเผือกๆมาให้กับทุกคนฟังค่ะ เกี่ยวกับการรีวิวหมาล่าค่ะ ไปกินหมาล่าแล้วก็รีวิวโพสต์ลง Facebook อะไรเงี้ยค่ะ คือดูเผินๆนะ ก็เหมือนแบบไม่มีอะไรเนาะ ก็รีวิวทั่วไป แต่ว่าเขารีวิว feel แบบไม่ประทับใจกินแล้วแบบไม่อร่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ค่ะ แต่ว่าคดีกลับพลิกค่ะ เพราะว่าการที่เขารีวิวอ่ะไม่เป็นความจริง ก็คือเขารีวิว feel แบบนั่งเทียนเขียนเขียนเองโมเองไม่จริงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยกลับกลายเป็นเรื่องที่ฟ้องดำเนินคดีกันไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือตอนเขาโพสต์อ่ะ คือเขาโพสต์แบบไม่ระบุตัวตนไม่ให้เห็นว่าเราโพสต์อะไรไปอ่ะ แต่ว่าแบบ feel เจ้าของหาเจออะถึงกับคนโพสต์รู้เรื่องนะคะ ขอไปกราบเท้าเลยค่ะ คือแม่แค่เกริ่นให้ฟังนะคะ คือเรื่องเนี้ยจริงๆอะแซ่บมาก ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่ดีทีเดียวนะคะสำหรับนักรีวิวต่างๆ สายรีวิวที่ชอบให้ดาวหรือว่าให้ความคิดเห็นนะคะ ยังไงก็ไปฟังกันเลยนะ เริ่มเรื่องนะคะก็มีอยู่ว่ามีคนไปโพสต์ตำหนิร้านหม่าล่าร้านหนึ่งค่ะ พร้อมกับรีวิวความไม่ประทับใจนะคะ กับการไปกินหม่าล่าร้านนี้ค่ะ ในเพจ Facebook น้องใหม่มมส68 นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มของเด็กมหาลัยมหาสารคามนะคะ มีคนติดตามกว่า 1.7 แสนคนค่ะ โดยเป็นโพสต์ที่ไม่ระบุตัวตนว่าเป็นใครค่ะ และมีเนื้อหาในการโพสต์ดังนี้นะคะ รีวิวร้านหม่าล่ามีสุขที่จริงใจอะแก คือเรื่องจริง วันนี้ไปทานหม่าล่าสายพานร้านหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่าเราก็ไปนั่งกินตามปกติ เพราะร้านค่อนข้างไปบ่อยมาก แต่ไม่เคยมีปัญหาอะไร วันนี้ป้าคนหนึ่งเหมือนเจ้าของร้านนะแก แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า พูดจาหมาไม่รับประทาน ลูกค้ายังไม่ได้ทันทำอะไรเลย เอะอะไปหมด หยิบจับอะไรก็ด่าลูกค้า ทำอย่างกับลูกค้าขอไปแดก หลังจากที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปนะคะ เจ้าของร้านก็ได้เข้าไปตรวจสอบค่ะ ว่าคำพูดที่ลูกค้าพูดนั้นเป็นความจริงไหม แต่จากการตรวจสอบนะคะ ก็ไม่เป็นความจริงอย่างที่เขาได้พูดค่ะ ทางร้านหมาล่านะคะ ที่ได้ถูกพาดพิง ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงผ่าน Facebook ของตัวเองนะคะ โดยแบ่งออกเป็นข้อๆดังนี้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ลูกค้าได้หยิบถ้วยส่วนกลางค่ะ คือแป้งเตาะค่ะ มาวางที่หน้าตักของตนเอง ย้ำเลยนะคะว่าที่หน้าตักของตนเอง โดยที่มีผู้รับประทานร่วมด้วยอะค่ะ อีก 4 ท่านนะคะ ทางผู้จัดการก็เลยแจ้งว่าถ้าเปิดแป้งเตาะแล้วอะช่วยปิดด้วย เพราะว่าการที่แป้งเตาะอะค่ะ อยู่กับอากาศนานๆอะอาจจะทำให้แป้งเตาะแข็งแล้วแตกได้นะคะ ซึ่งไม่ได้เอะอะอะไรเลยตามที่โพสต์ไว้ ข้อ 2 นะคะ เรื่องการตะคอกที่ปิดประตูเบาๆอะค่ะ จากการตรวจสอบตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการ จนลูกค้าออกไปอะค่ะ ยังไม่มีเสียงผู้จัดการในการตะคอกสักนิดเลยค่ะ ข้อ 3 นะคะ โพสต์ชี้นำให้ลูกค้าท่านอื่นคิดดีๆก่อนที่จะไปใช้บริการเนี่ยรู้สึกแย่มากค่ะ คุณควรย้อนมองกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ จากพฤติกรรมบนโต๊ะอาหารของพวกคุณก่อนว่าคุณไม่ได้ให้เกียรติลูกค้าท่านอื่นๆ อยากหยิบจับอะไรก็หยิบ อยากทำอะไรก็ทำก็ควรไตร่ตรองก่อนโพสต์นะคะ แต่ว่าไม่ใช่โพสต์ให้คนอื่นเสียหายแบบนี้ อีกทั้งนะคะ เจ้าของร้านอาหารค่ะ ก็ยังได้โพสต์ต่อเนื่องอีกด้วยนะคะว่าเขาขอสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลย ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงไม่ได้โกหกอะไร และถ้าคู่กรณีนะคะ ยังยืนยันว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยสิ่งที่เขาโพสต์ออกไปอ่ะเป็นความจริง เดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้นศาลเอากล้องวงจรปิดไปโชว์ให้ศาลดูเลยเจ้าของร้านอาหารได้แจ้งเลยค่ะ จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ กับนางสาวดอ และจะไม่มีการเกลี้ยกล่อมไม่ว่ากรณีใดก็ตามค่ะ และยังพูดอีกด้วยนะคะ ขอให้รำลึกถึงแม้ว่าการโพสต์แบบไม่ระบุตัวตน ถ้าหากันเจอจริงๆน่ะมันหาเจอได้ไม่ยาก หยุดทำลายคนอื่นด้วยวิธีสกปรกแบบนี้ มีหลากหลายช่องทางที่ complain มาได้ ไม่มีร้านไหนอยากให้ร้านตัวเองเจ๊งหรอกค่ะ เชื่อว่าทุกร้านยินดีปรับปรุงอยู่แล้ว ส่วนการ complain ให้ทางร้านทราบ ยินดีและเต็มใจที่จะปรับปรุงแก้ไขแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ได้ออกมาโพสต์เพราะผ่านความรู้สึกอายมาแล้วค่ะ ลุกมาสู้ปกป้องให้กับร้านนะคะ ทุกอย่างมีต้นทุน เราใช้เงินลงทุน อย่าเอาน้ำลายของคุณมาทำลายธุรกิจคนอื่น สุดแล้วแต่เวรกรรมจะนำพาค่ะ ขอให้โชคดีและพบกันเร็วๆนี้แน่นอน นอกจากนี้นะคะ ยังแนบกล้องวงจรปิดของร้านมาให้ดูด้วยค่ะ พร้อมกับพูดว่าถ้าไม่เข้าใจประเด็นไหนถามมาได้เลย พร้อมอธิบายไม่ใช้อารมณ์ ไม่มีการทะเลาะวิวาททางเจ้าของร้านนะคะ ได้ชี้แจงอีกด้วยว่าตอนนี้ได้ไปดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเจ้าของนะคะมองว่าการที่ลูกค้าโพสต์อะหลังจากที่เขาทานแล้วอะใช้เวลา 4 ชั่วโมง ซึ่งหมายความว่าได้คิดไตร่ตรองมาดีแล้วในการโพสต์แน่นอนค่ะ ไม่ได้ใช้อารมณ์หรือการบันดาลโทสะแน่นอน หลังจากโพสต์นี้นะคะ ถูกแชร์เป็นวงกว้างออกไปค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะ ก็มาให้กำลังใจเจ้าของร้านกัน และพร้อมกับพูดด้วยว่าเนี่ยดีแล้วที่ไปดำเนินคดีนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างค่ะ จะได้ไม่ไปทำอะไรแบบนี้อีก บางคนก็บอกนะคะว่าเคยไปใช้บริการร้านนี้นะ พนักงานก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะคะ ไม่เคยโดนวีนโดนเหวี่ยงเลยค่ะ แล้วก็ยังมีบางคอมเมนต์นะคะ ได้พูดขึ้นมาว่าดูจากมารยาทบนโต๊ะอาหารของคุณนะไม่มีเลย คุณควรทำกินที่บ้านเองนะ คนอะไรเอาแป้งเตาะมาวางไว้บนตักได้ คือมันไม่มีใครทำเพราะว่ามันเป็นของกลาง หรือบางคนนะคะก็บอกว่าจริงๆอ่ะป้าแกไม่ได้ตะคอกหรอกแต่แกเสียงดังจริง แกเป็นคนเสียงดังเท่านั้น หลังจากเจ้าของร้านนะคะ ได้ไปดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วได้โพสต์ชี้แจงออกไปใช่ไหมคะ ว่ารู้แล้วว่าตัวคนโพสต์เป็นใครถึงแม้ไม่ระบุตัวตนก็ตาม ซึ่งเจ้าของโพสต์จริงๆค่ะ ได้ออกมาโพสต์แก้ต่างดังนี้ค่ะ จากกรณีที่โพสต์เรื่องร้านหมาล่ามีสุขเมื่อ 2 วันก่อนนะคะ ตอนนี้ได้รับรู้แล้วค่ะว่าจะโดนฟ้อง หนูต้องกราบขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะวันนั้นทำด้วยความโมโห เพราะคิดว่าป้าแกวีนใส่จนเกิดการโพสต์ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายไม่สุภาพต้องกราบขอโทษอีกครั้งนะคะ ส่วนตัวเป็นลูกค้าประจำไปบ่อย ไม่เคยมีปัญหา มีแค่วันนั้นจริงๆ คิดว่าป้าแกเป็นเจ้าของร้าน ไม่รู้ว่าเป็นพนักงานของร้านอีกทีหนึ่งเลยโพสต์ไปด้วยความโมโห เพราะอยากให้แกพูดจาดีๆ เท่านั้น ส่วนเรื่องฟ้องหนูไม่มีเงินจ่าย ไม่มีทรัพย์สินใดๆ ที่จะชดเชยให้ทางร้าน เพราะทุกวันนี้มีเงินติดตัวอยู่แค่1,000 กว่าบาท หากทางร้านต้องการให้หนูกราบขอโทษ หนูก็ยินดี หนูยังคงเป็นลูกค้าประจำของที่นั่น และชื่นชมตลอดว่าร้านอาหารอร่อย แค่เหตุการณ์วันนั้นเฉยๆที่ทำให้หนูโมโห และโพสต์ไปด้วยความโง่ ไม่ทันคิดว่าไม่มีสมองและขาดความย้ำคิดชั่งใจ ไม่ทันคิดว่าทำให้ร้านเสียหาย กราบขอโทษจากใจเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีสมองและขาดความย้ำคิดย้ำทำ หนูได้ลบโพสต์ออกไปตั้งแต่วันที่โพสต์แล้วไม่กี่ชั่วโมง พอเจ้าของร้านเข้ามาชี้แจงในคอมเมนต์ เคลียร์ใจกับตัวเองว่า ป้าแกคงเป็นคนพูดห้วนๆ มีลักษณะแบบนั้น แต่ที่จริงแกไม่ได้มีอะไร แต่ทำให้หนูเข้าใจผิด ใช้คำพูดจาที่หยาบคายก้าวร้าว ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็มีอิโมจิไหว้นะคะ แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังส่งข้อความไปหาเจ้าของร้านค่ะ เพื่อขอโทษเจ้าของร้านแล้วบอกว่าคิดว่าป้าแกเหวี่ยงใส่จริงๆ โดยพิมพ์ไปขอโทษเจ้าของร้านใจความว่าประมาณนี้นะ พี่คะหนูยอมรับผิดทุกอย่างแล้วค่ะ พร้อมเจอหน้า พร้อมขอโทษ ทุกอย่างที่ทำลงไป พร้อมกราบเท้าแม่ ที่หนูโพสต์ใช้ถ้อยคำรุนแรงแบบนั้น และเจ้าของร้านคะ หนูสำนึกผิดจริงๆ จะจำไปตลอดชีวิต และขอชดใช้เงิน 10,000 บาท เพราะหนูมีเท่านี้จริงๆ พร้อมไปขอโทษด้วยใจจริงที่สน.ค่ะ ตอนนี้สำนึกมากๆ กราบขอโทษด้วยนะคะ พร้อมอิโมจิไหว้แล้วก็ขอโทษขอโทษค่ะ จากนั้นนะคะ เจ้าของร้านค่ะ ก็ได้แคปข้อความค่ะ ที่ได้คุยกับลูกค้ารายนี้ค่ะ พร้อมพูดขึ้นมาว่า10,000เดียวยังไม่พอค่าทนายเลยลูกเอ้ย หามาเพิ่มหน่อยแล้วค่อยเสนอราคาใหม่มาละกัน ขอให้น้องซึมซับและจดจำความรู้สึกการโดนลุมประณามจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้ดีๆนะ ที่ผ่านมาพี่มีความบริการยินดีและเต็มใจมาโดยตลอด ไม่ใช่ว่าไม่เคยพลาดนะ แต่ไม่เคยรุนแรงขนาดนี้ไง กว่าจะสร้างร้านนี้มาได้อะมันไม่ได้ง่ายๆเลยพี่ภูมิใจมากที่พี่สร้างร้านนี้ขึ้นมาได้และไม่เคยคิดเลยว่าจะมาถึงจุดที่เราต้องฟ้องลูกค้าแต่พี่อะมาถึงจุดนี้ได้เพราะหนูเลยนะเสียใจจริงๆแต่ไม่ยอมใจอ่อนเด็ดขาด หลังจากนั้นนะคะมีหลายคนสงสัยมากว่าเจ้าของร้านอะรู้ได้ยังไงว่าเขาอะเป็นคนโพสต์ใครคือคนโพสต์ทั้งๆที่ไม่ได้ระบุตัวตนใช่ไหมคะทางเจ้าของร้านก็ได้โพสต์ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมแล้วค่ะว่าก็คือว่าเหตุการณ์นะคะลูกค้าคนโพสต์ต้นเรื่องเนี่ยค่ะเขาได้มาถ่ายรูปค่ะร้านหม่าล่าร้านเนี่ยที่เกาะกลางถนนค่ะเจ้าของร้านก็เลยเช็คว่าระหว่างที่เขาดูรูปที่โพสต์ไปเนี่ย ว่ามันเป็นช่วงเวลาไหนพอดีมันมีรถสีดำค่ะขับผ่านแล้วก็มีกลุ่มนักศึกษากลุ่มนึงนะคะที่เขาคีบตุ๊กตาอยู่ที่หน้าร้านเจ้าของร้านก็ไปรีรันโพสต์ที่กล้องค่ะแล้วจนมาเจอว่าช่วงเวลานั้นน่ะก่อนหน้านี้มีคนมาจ่ายเงินซึ่งเขาใช้วิธีการสแกนจ่ายเราก็จะเห็นทั้งชื่อนามสกุลของคนที่มาจ่ายเงินใช่ไหมคะแล้วคนนี้ก็ได้เดินผ่านไปที่เกาะกลางถนนแล้วก็หันกล้องมาถ่ายรูปที่ร้านค่ะเจ้าของร้านเลยรู้ว่าอ๋อน้องคนนี้เป็นใครคือเจ้าของร้านแบบเก่งมากอะสุดยอดมากค่ะ และยังมีอีกหนึ่งแชทนะคะที่โผล่ออกมาพร้อมกับคนต้นเรื่องค่ะได้พูดออกมาว่าจริงๆอะวันนั้นน่ะน้องเขาอะไม่ได้โดนตะคอกแต่ว่าเพื่อนเขาอะโดนตะคอกเอาจริงๆอะไม่ได้ยินอะไรเลยแต่ฟังมาจากเพื่อนอีกทีนึงและที่โพสต์ไปอะน้องในกลุ่มเขาพูดเล่นๆกันส่วนปูก็ไม่ได้กินจริงนะคะมีน้องอีกคนเขาพูดมา คือจากเรื่องราวค่ะพอได้เห็นแชทนี้นะคะผู้คนส่วนใหญ่ค่ะไปในทางทิศทางเดียวกันเลยว่าแบบเฮ้ยมโนได้ขนาดนี้เลยเหรอแบบไม่ได้เห็นเหตุการณ์จริงๆแต่สามารถพูดได้เป็นตุเป็นตะขนาดนี้โอ้โหมโนเก่งมากๆเลยอะแล้วไปโพสต์ว่าเขาซะรุนแรงเลยเรื่องราวดราม่านี้นะคะก็กลายเป็นกระแสตีกลับไปถึงคนรีวิวหนักมากๆเลยค่ะและหลายคนนะคะก็ได้ออกมาคอมเมนต์รีวิวเรื่องนี้อย่างเยอะมากๆค่ะเพราะว่าเอาจริงๆคนเดี๋ยวนี้พอไปกินอะไรแล้วไม่ประทับใจนิดนึงก็ชอบโพสต์รีวิวตำหนิหรือรีวิวว่าให้ดาวน้อยกันค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะแล้วบางทีอาจจะทำให้ร้านค้าร้านนั้นเจ๊งกันไปเลยทีเดียวค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่คนพูดถึงกันเยอะมากค่ะคือการโพสต์แบบไม่ระบุตัวตนซึ่งคนโพสต์ไม่ระบุตัวตนจะคิดว่าไม่มีใครเห็นว่าเราโพสต์ว่าใครหรือตำหนิอะไรไปใช่ไหมคะแต่เอาจริงๆแล้วแอดมินของเพจนั้นจะเห็นชื่อนามสกุลของคุณว่าใครเป็นคนโพสต์ค่ะแล้วถ้ามีถึงขั้นไปโรงพักหรือขึ้นศาลกันเนี่ยค่ะแอดมินก็สามารถเอาข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ให้กับคู่กรณีได้เลยนะคะซึ่งฝากไว้กับทุกคนเลยค่ะใครจะโพสต์อะไรมีสติคิดเยอะๆแล้วก็ค่อยโพสต์นะคะ เอาจริงๆนะคะแม่มองว่าการที่เราไปทานอาหารสักร้านหนึ่งอะค่ะแล้วเกิดไม่ชอบไม่ถูกปากอะแล้วแบบมันไม่อร่อยจริงๆอะเราสามารถแนะนำเขาได้แม่เชื่อว่าร้านอาหารส่วนใหญ่อะค่ะเขาก็มีช่องทางการแนะนำการ complain หรืออะไรต่างๆมากมายมากกว่าที่เราไปโพสต์ระบายในโซเชียลนะคะซึ่งแม่เชื่อว่าค่ะทุกๆร้านอาหารหรือร้านอาหารส่วนใหญ่เขายินดีรับฟังคำแนะนำของลูกค้าแน่นอนค่ะอย่าไปรีวิวแบบว่าเขาแบบตรงๆหรือหักดาวเขาแบบนั้นเลยค่ะ ดังนั้นนะคะพูดกันด้วยถ้อยคำที่จริงใจแล้วบอกด้วยความจริงใจค่ะเชื่อว่าเป็น two way communication ที่ดีที่สุดละค่ะ อย่าถึงต้องทำให้เขาต้องปิดร้านกันเลยคือสงสารเนาะเศรษฐกิจก็ไม่ดีอยู่แล้วแล้วยิ่งมาโดนแบบนี้ยิ่งท้อใจกันไปใหญ่ค่ะ โอเคค่ะจบประเด็นเรื่องราวดราม่าร้านหม่าล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับการไปทานร้านอาหารบ้างไหมคะยังไงคอมเมนต์มาที่ด้านล่างแม่ได้เลยนะแม่อยากคุยด้วยแล้วก็อยากตอบมากค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่คนนี้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะอยากเม้าท์มอยอยากเผือกให้กับทุกๆคนฟังมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่ขี้เผือกไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย